เราคือพยาน
ร้านนู้นมีคนปะ ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้ว 2 ทุ่มยัง
2 ทุ่มแล้ว
ถูกเลยพี่
หลายคนรอ นะครับ รออยู่หลายท่าน โหล test 1 2 3 4นะครับ อ่ะโอเคยัง โอเคพร้อมกันยังครับใครที่รออยู่พร้อมแล้วนะเอานะครับวันนี้กิจกรรมวันแรกที่จากร้าน TFBYJ นะครับ รางวัลที่เราจะจับนะครับมี4รางวัลนะครับวันนี้รางวัลที่จะจับจะมีทีวี LED 21 นิ้ว1รางวัลนะครับแท็บเล็ตนะครับ1รางวัล เครื่องฟอกอากาศนะครับ1รางวัลแล้วก็รางวัลสุดท้ายจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับอีก1รางวัลนะครับตอนนี้เราจับเลย เอาอันแรกมาก่อนเอาเครื่องดูดฝุ่นมาก่อนเต้หยิบเครื่องดูดฝุ่นให้หน่อยครับ นะครับแล้วก็ ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Top Spender นะครับ27ใบก็คือ 27,000 บาทนะครับ แต่ทั้งหมดนี้น่าจะอยู่ในนี้อยู่ประมาณสัก 80-90 ใบ นะครับอยู่ในนี้ประมาณ 80-90 ใบนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีกฎของเรานะครับ ครั้งนี้ผมจับชื่อใครทั้ง4รายการสมมุตินะครับคนนั้นได้ทั้ง4รายการได้ไปหมดเลยนะครับไม่มีการใครได้แล้วได้ซ้ำไม่ได้นะครับใครได้ซ้ำก็ได้รอบนี้นะครับอ่ะผมจะให้1รางวัลอ่ะขอดูของรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นพกพาหลายคนอยากได้นะครับหลายคนอยากได้ นะ นะครับเริ่มเลย <coughs> มา ผมให้ใครจับผมจับเองนี่มือผมนะผมขอกวนก่อน นะครับ ใครได้ไม่ต้องตกใจไม่มีสละสิทธิ์ไม่มีใดๆทั้งสิ้นผมจะโทรตามแล้ววันไหนอาจจะอยู่เมืองนอกวันไหนมารับก็ได้โอเคนะครับนี่มือผมนะเครื่องดูดฝุ่นนะครับรางวัลนี้เครื่องดูดฝุ่นนะครับใครอยากได้ไหมขอเสียงหน่อย อยากทำไมมีคนอยากได้เครื่องมาละ1ใบ นะครับ ท่านผู้โชคดี นะครับท่านผู้โชคดีอยู่ในมือผมแล้ว นะครับคนนี้ไม่ได้อยู่ใน Top Spender ด้วย นะครับ คุณเด่นครับอันนี้ลูกค้าประจำคุณเด่นเบอร์โทร 085 245 5212 คุณเด่นดูน่าจะดูอยู่มารับรางวัลนะครับคุณเด่นได้แล้วหนึ่งคุณเด่นก็น่าจะเป็น รอง Top Spender อันนี้เดี๋ยวเต้เอาสติกเกอร์แปะไว้หน่อยครับ <coughs> มาเดี๋ยวผมเอานี่ แปะชื่อไว้ก่อน รางวัลต่อมานะครับเรายังเหลืออีก3อันนี้ไล่จากกะโหลกกะลาก่อนดีไหม ไล่จากเครื่องฟอกอากาศนะ เดี๋ยว นี่ครับเครื่องฟอกอากาศสำหรับ เมนูไทยด้วยนะอันนี้ใช้ดี เอาหัวเราะกัน PM 2.5 กัน PM 2.5 ใครอยู่คอนโดใช้ได้ถึงห้อง 48 ตารางเซนติเมตรได้ตารางเมตรเนี่ยตารางเซนติเมตรห้องกูยังเล็กกว่า 48 ตารางเมตรเลยนะครับห้องผม 38 อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศใครจะได้อันนี้มือผมนะรางวัลนี้เครื่องฟอกอากาศนะครับใครอยากได้เครื่องฟอกอากาศ
อยากได้ทุกอย่างเลย
ไออยากได้เนี่ยแต่พอเหลืออันไหนกูก็เอาละ ได้แล้วครับหนึ่งนะครับนี่ครับหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ top spender อีก แล้วน่าจะซื้อแค่บิลเดียวตะกี้ผมจำได้ซื้อแค่บิลเดียว นะครับน้องฮอนครับ น้องฮอน 0629181456 นะครับเอางี้ตะกี้ผมลืม เอาโทรศัพท์มาก่อนดีกว่า ต้องโทรหาเลย ผมโทรหาเลย ตะกี้เครื่องดูดฝุ่นด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยถอดอยู่นะ
ไม่ต้องใช้เบอร์โทร ตะกี้ผมลืมเครื่องดูดฝุ่นเอาเครื่องฟอกอากาศก่อน 0629181456 น้องเพิ่งซื้อตะกี้นี่เองนะครับ นี่ครับ
ลำโพงลุงเจ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
คุณฮอนนะครับ
ครับผม
คุณฮอนคุณดูไลฟ์อยู่ป่ะครับ ใน TF BY J ใช่ครับ คุณฮอนครับ
พี่ทำไมผมได้เหรอึ
ม งได้เครื่องฟอกอากาศครับน้องฮอนมึงได้เครื่องฟอกอากาศครับ คุณ
โคตรคุ้มเลยว่ะ
มารับด้วยนะมารับด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ นะครับต่อมาอันนี้เดี๋ยวเครื่องอันนี้ก่อนอันนี้แปะเครื่องดูดฝุ่นมาก่อน ตะกี้ลืมโทรตะกี้ลืมโทรโทษที 085 245 5212
ยากถ้ามันจะได้เงินก็ได้
ฮัลโหลครับ ยังไม่ติด ยังไม่ติด เหลือ2รางวัลแล้วตอนนี้บอกกูใครอยากได้หมดแล้ว สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับใช่คุณเด่นปะครับ
ใช่ครับ
ผมจากร้าน TF BY J นะครับคุณเด่นได้รางวัลเนี่ยในไลฟ์คุณได้รางวัลเครื่องดูดฝุ่นไปก่อน1เครื่องนะครับ
เอาจริงเหรอพี่
จริงครับเครื่องดูดฝุ่นครับผมมารับได้นะครับยังเหลืออีก2รางวัลนะครับเดี๋ยวกับผมกำลังไลฟ์อยู่แต่นี้ผมโทรหา โอเค
พี่จับวันต่อวันเลยเหรอพี่
ใช่ครับวันต่อวันครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ confirm 2รายการแล้ว <coughs> ต่อมาอันนี้หลายคนคงอยากได้ <coughs> โทรทัศน์สี LED 21 นิ้ว เอาไปใช้แทนคอมพิวเตอร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้ 21 นิ้ว นะครับ เหมือนเดิมใครอยากได้มั่ง อยากหมดเลยพี่อยากได้ป่ะเดี๋ยวพี่อยากได้ป่ะอยากเอาพี่ก็อยากได้วันนี้นะครับเว้ยล้วงนะครับ นี่ top spender ยังไม่ได้เลยนะมันพูดเองด้วยว่ามันดวงมันไม่ค่อยมีอ่ะอยู่ในมือผมแล้วนะครับ1ใบ ก็น่ายังไม่ใช่ top spender อีกนะครับ อันนี้คือคุณฮอป นะครับ 0929698596 นี่ครับ เดี๋ยวผมโทรหาโทรทัศน์ LED 21 นิ้ว นะครับ 0929698596 คนนี้น่าจะใบเดียวด้วยนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะซื้อร้านพี่เต้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณฮอปปะครับ
ครับผม
ดูวันนี้มาซื้อของร้านTFBYJ ป่ะครับ
ใช่ครับ
ซื้ออะไรไปครับ
ซื้อไอตัวของTransformer ครับ
ซื้อไปยอดเท่าไหร่วันนี้ซื้อไปยอดเท่าไหร่
22เอ้ย2299ครับเอ้ย2499
2499อนาพันธ์คลองเมือง
22 เอ้ย22299ครับผม 2299 ครับ
เท่ากับได้คูปอง 2ใบใช่ไหม
ใช่ใช่สองใบ
คุณฮอปคือผู้โชคดีตอนนี้ดูไลฟ์อยู่ป่ะครับคุณคือผู้โชคดีได้รางวัลโทรทัศน์สี LED 21 นิ้วครับเข้ามารับของรางวัลได้นะครับวันไหนก็ได้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเอีย
ครับผมขอบคุณนะครับ
ได้ครับผมครับผมครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะรับเรียบร้อยอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ขอบคุณมากครับตอนนี้รางวัลสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ใครไม่อยากได้ก็ต้องอยากได้นะอันนี้เป็นแท็บเล็ตนะครับพูดง่ายๆผมจะพูดว่า iPad ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมการ์ดไม่ได้แต่เล่น Wi-Fi ได้ผม test แล้วดูหนังฟังเพลงลื่นปื๊ด นะครับ มีกล้องถ่ายเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นสีวันนี้เป็นสีทองนะครับแท็บเล็ตนะครับ1เครื่องใครจะเป็นผู้โชคดีท่านสุดท้ายสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ ใครอยากได้ขอเสียงหน่อย พี่บอกกูก็อยากได้ไอ้ท็อปมึงยังไม่ได้เลย27ใบโอเคมือกูเหม็นมากเลยควรให้มันหน่อยนะครับอ่ะได้มาแล้วนะครับหนึ่งรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้เฮ้ยก็ไม่ใช่ไอ้ท็อปอยู่ดีไม่ใช่ เป็นไปได้ยังไง27ใบไม่ได้ อันนี้คือคุณรณกรสุขอนันต์ มีไหมครับตรงนี้คุณรณกรสุขอนันต์ไม่มีเลยไม่มีเลย สำหรับท่านที่อยู่นี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับเรามาซื้อกันใหม่ได้ผมขอโทรก่อน นะครับ 082 497 2594 ไอ้ท็อปครับถ้ามึงดูอยู่มึงไม่ได้อะไรเลยนะครับวันนี้ มึงเอาของมาคืนกูด้วย เป็นไงต้องใช้แต้มบุญขนาดไหน นะครับเดี๋ยวผมกำลังโทรอยู่ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
คุณรณกรปะครับ
ครับผม
วันนี้คุณมาซื้อของอะไรที่ร้าน TFBYJ ปะครับ
ใช่ครับ
ซื้อยอดเท่าไหร่ครับ
13
13,000
ไม่ใช่ครับ
13,000
ไม่ใช่ไม่ถึงครับ
อ๋อไม่ถึงอะครับ โอเคไม่เป็นไรครับคุณดูไลฟ์อยู่เปล่าถ้าไม่ดูไม่เป็นไรครับคุณได้รางวั
ไม่ได้ดูอะ
ลนะครับ iPad นะครับเป็น iPad จีนนะครับแท็บเล็ต1เครื่องครับ คุณสามารถมารับวันไหนก็ได้นะครับที่ร้าน TFBYJ ครับผม
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านผู้โชคดี <laughs> ทุกท่านและผู้โชคร้ายนะครับไม่ต้องเสียใจพรุ่งนี้ยังมีใหม่ นะครับพรุ่งนี้ยังมีใหม่เห็นไหม top spender ของเรา27ใบก็ไม่ได้สุดยอดมาก นะครับไม่รู้แม่งจะโทรมาด่าหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วพรุ่งนี้เรากิจกรรมเรายังมีถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับพรุ่งนี้ของที่เราจะเพิ่มเติมมาจากเหมือนวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะมี4รางวัลที่เหมือนเดิมวันนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลก็คือ สำหรับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลก็คือ Nintendo Switch นะครับสีนี้เลยนะครับของใหม่นะครับจากของรางวัลจากคุณเดีย ร้านทอยโอลิมปัสพรุ่งนี้นะครับใครอยากได้ Nintendo Switch ก็เหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมซื้อครบ 1,000 บาทนะครับคุณจะได้คูปองจับรางวัลโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ